สวัสดีเช้าวันที่ 20 กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้ก็ 8 โมงเช้าแล้วเนาะ พุธที่ 20 จ้า นกแก้วเสียงใส ลงมาให้ชม 2 ตัว ลองเปิดดูได้ไหม จะได้ฟังเสียงไปด้วยกันนะคะ ตัวข้างบนเขาจะคุ้นเนาะ ตัวข้างล่างรู้สึกจะมาใหม่ นี่ สวยงาม อ๋อ เหมือนฝนจะตกลมเย็นๆ ตอนนี้ ดูความงามของนางนะคะ ตัว เขาจะระแวงนิดนึงข้างบน โอ้ เย็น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  บอกเลยว่านั่งดื่มกาแฟเหงื่อแตกทั้งตัว จะขึ้นไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันนะคะพี่น้องคะ โอ้ยดูกันใกล้ๆจ้า สวัสดีค่ะ นกแก้วขา น้ำตาตก คิดขึ้นมาน้อยใจในบุญวาสนาตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เชื่อไหม อุ้ยฝนตกแดดออกแต่ว่าอมมากพี่น้องขาว่าสิออกไปคุยข้างนอกดูฝน แต่ทำไมมันอมขนาดนี้ นะ วันนี้มาพูดคุยความรู้สึกนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกับยายจ๋านะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย เมื่อคืนเนาะ เมื่อวาน
Mama, we kan niet stappen.
Ja, maar kleren wisselen ลูก เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไปลูกป่ะ โอ เค
Maar als de zon schijnt, betekent dat er een regenboog gaat komen.
Ja เขาบอกฝนตกแดดออกจะต้องมี
Mama? Mama?
มาม่าทำวิดีโออยู่ ลูก
Zon schijnt.
ยะ
Er is een kans dat er een regenboog zal komen.
เขาบอกว่าฝนตกแดดออกเราจะต้องได้เห็นเลคเคนบก
Een kans.
เราต้องเห็นสายรุ้งนะคะ รุ้งกินน้ำเนาะ เมื่อวานร้อนมาก เหนื่อยมากนะคะ ลูกสาวเลิกงาน 3 ทุ่ม กลับมาบ้านมารับหลาน ยายจ๋าไอพาเด็กไปเที่ยวสวนสนุกเนาะ สวนสัตว์นะคะ ที่ทำวิดีโอนะคะ แล้วก็สามีก็ทำ บอร์เมนต์ทำบัตรที่ว่าใช้ได้ทั้งปีเนาะ แล้วทีนี้เราก็คุยกันแล้วว่าเสาร์หน้าเนี่ย วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ย เราจะพาลูกไปเที่ยวสวนสัตว์ที่อันทเวอร์เปนนะคะ เราก็พูดกับลูกสาวละ แล้วก็ถามหาหลานคนเล็กด้วยว่า เมื่อไหร่จะไปรับตัวเล็กมาคิดถึงนะเดี๋ยวแม่ก็ไปเมืองไทย แล้วเขาก็บอกยายจ๋าว่าเสาร์อาทิตย์เพราะว่า2อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาอยู่บ้านก็จริงแต่เขาติดโควิด ทางพ่อของลูกก็ไม่ให้มาลูกเขยไม่ให้มานะคะเพราะว่าก็กลัวไปติดลูกคนเล็กเนาะลูกคนเล็กด้านนู้นเราก็เข้าใจเราก็ถามเขาว่าหลานมาเมื่อไหร่มาวันเสาร์ไอ้เราความหมายว่าเนาะเสาร์พอดีเลยฉันหยุดอยู่บ้านได้พาเด็กๆไปเที่ยวในความรู้สึกนะคะ ไปเที่ยวอันทเวอร์เปิล ทีนี้เมื่อวานนี้เขาเลิกงานกลับมา เขาบอกว่าเสาร์นี้ฉันจะไปเที่ยวสวนสัตว์ใหญ่ แม่ก็จะไปไงวันเสาร์เราไปกันไง ไม่ฉันไม่ไปกับเธอฉันจะไปกับเพื่อนฉันบุ๊กกลุ่มใหญ่ แล้วก็จะไปรับลูกชายมาด้วย ความรู้สึกตรงนั้นมันจุกเข้าที่หน้าอกนะ ความรู้สึกตรงนั้นมันจุกเข้าที่หน้าอกจริงๆความรู้สึกที่คำพูดของแม่เขาไม่เคยจำความสุขของเขาก็คือวิ่งออกนอก เราตัวเราไม่ใช่ความสุขของเขานะคะตัวเราก็เป็นแค่คนที่รอรองรับ ปัญหา หรือคอยเลี้ยงลูกหลานให้เขาเท่านั้นอันนี้เป็นความรู้สึกที่เมื่อคืนร้อนก็ร้อนพลิกไปพลิกมานอนไม่หลับนะมานั่งย้อนนึกพ่อกับแม่นี่ เป็น เขาเรียกสำรองในหัวคิดของลูกเสมออันนี้ป๊าป๊าก็พูดนะครั้งที่แล้วก็เหมือนกันนะป๊าป๊าก็บอกว่าที่รักลูกเขาจะเอายาดาไปเที่ยวสวนสนุกกับเพื่อนแล้วก็ปวินมาเนี่ยวันเสาร์เนี่ยแม่ได้อยู่บ้านวันเดียวเราคิดเราวางแผนว่าจะพาเด็กไปอันทเวอร์เปิลกันอะ ลูกไม่ไปด้วยนะ ฝรั่งพูดว่า มันก็ เป็นสำรองในความคิดลูกเสมอนะเราไม่ได้เคยเป็นที่หนึ่งของลูกนะฝรั่งก็พูดอย่างนี้ <laughs> ยายจ๋าก็นอนตื่นมาเที่ยงคืนพลิกไปพลิกมามานั่งคิดชีวิตเนาะ พยายามผลักดันนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่ถูกต้องหรือว่ายังวางแผนชีวิตไม่ได้แต่สิ่งที่เราผลักดันและสอนไปเขาไม่ได้เดินเข้ามาหาเราเลย นะคะตื่นเช้ามาวันนี้ ก็เลยโทรหายายจ๋าก็ได้ระบายอารมณ์ออกไป เขาก็แล้วเขาก็บอกว่าอ้าวไม่เห็นเคยชวนว่าจะให้ไปเที่ยวด้วยเลยเอ้า จำคำที่มาม่าถามอยู่ได้ไหมเราก็เลยพูดอย่างนี้เนาะถามได้ไหมว่าไปรับหลานวันไหนเพราะเดี๋ยวแม่จะไปเมืองไทยแล้วรู้ไหมว่าเดือนเนี้ยวันหยุดของแม่เนี่ย แม่ไม่เคยได้นั่งพักผ่อนเลยเพราะอะไรเพราะอยากเติมความสุขให้เด็กๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดือนหน้าเนี่ย ยายจ๋าไปเมืองไทยคนเดียวน้องก็ไม่ได้เอาไปและหนึ่งสิ่งสำคัญป๊าป๊าพัก holiday เดือนสิงหาก็ต้องอยู่บ้านเลี้ยงหลานนะคะเลี้ยงลูกตัวเองเนาะเลี้ยงฝรั่งน้อยแล้วก็น้องยาดาด้วยเพราะว่าลูกสาวก็ต้องทำงานในความคิดพ่อของแม่เนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยนะป๊ากับม้าเนี่ย คอยวางแผนมองลูกเสมอแต่ลูกถ้ามีวันหยุดหรือมีอะไรที่ว่างของเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าแม่วันนี้เราทำอะไรกันไหม พ่อป๊าป๊าฉันซื้ออันนี้มาทำอันนี้กินกันเถอะไม่มีนะคะน้ำตาตก มีความรู้สึกนะบางครั้งก็ว่าเข้มแข็งเข้าใจว่าเขายังเด็กเขายังเป็นไปแบบนั้นเนาะ ก็คิดว่าตัวเองเข้มแข็งพอ แต่บอกจริงๆเมื่อเช้ายายจ๋าร้องไห้โฮเลย <laughs> นะ มันก็มีอ่ะเกิดเป็นคน <laughs> แต่สุดท้ายเราก็ตัดใจได้นะคะเพราะเขาคือเขาสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเลือกชีวิตเขาเราเป็นแม่ก็ยืน stand by เหรอ <laughs> ยืนอยู่ตรงนี้เพื่อเขาได้ตลอดเวลานะคะเนาะแต่โอเคยามทุกข์ยากเนี่ยเขาหันหาเราแน่นอนนะคะแต่ยามความสุขของเขาเราไม่ใช่ความสุขของเขาตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่บีบหัวใจยายจ๋ามากพี่น้องขา น้อยใจ <laughs> ก็ดูกันไปนะคะขอบ่นนิดนึงวันนี้ <laughs> ชีวิตหัวอกคนเป็นแม่นะคะเนาะ เหนื่อยงานเหนื่อยกายเหนื่อยได้สู้ได้ทุกอย่างนะแต่ความรู้สึกวันนี้ มันแวบเข้ามามันไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะหลายเรื่องราวที่เจอกับลูกสาวมันไม่ใช่เป็นครั้งแรกมันเป็นมากมายคำพูดเขาเป็นคนที่จะไม่ค่อยนิ่มก็ธรรมชาติที่เห็นนะเนาะเราเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนั้นแต่เขาไม่เคยคิดจะหันมาเข้าใจเลยว่าเราเป็นยังไง หยุดอยู่บ้านทำกับข้าวเพื่อที่จะให้ลูกเข้ามาหาเราต้องดึงดูดลูกให้เข้าหาเรานะเอาจริง <laughs> นะ เรานะต้องเป็นคนดึงดูดเขานะคะ วันหยุดของเราเนี่ยกินอะไรไหมแวะมานะแม่ทำนั่นนี่ลูกบอกว่าไม่เอาอะเหนื่อยขี้เกียจจบนะ <laughs> แต่จะถามว่าลูกเอ้ยแม่อยู่บ้านเนี่ยทำอาหารรอแม่หน่อยนะแม่จะแวะไปตักหุงข้าวรอแม่สักกระป๋องนะ ไม่มีจบนะคะ แต่สิ่งนั้นเราก็ไม่ได้มาคาใจแต่หัวอกคนเป็นแม่นะความสุขที่อยากให้เห็นลูกเดินเข้ามาหาถึงแม้จะพูดไปมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะก็รอวันเนาะว่าเราจะพึ่งพาเขาได้แค่ไหนแค่ตอนนี้ในความรู้สึกมันก็ไม่เห็นเลยอ่ะเอาจริง <laughs> แต่ก็เนาะชีวิตเขาคงเห็นว่าเราสบายเราสะดวกเรานั่นเรานี่เรายังแข็งแรงก็ได้นะคะเฒ่าแก่เฒ่าไปเขาอาจจะมาดูแลหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นั่นคือความหวังนะเราก็ทำในหน้าที่ของเราถึงแม้จะมีความน้อยใจเนาะแต่ก็ยังห่วงอยู่ตลอดเวลานะคะกับการวางแผนชีวิตของเขา มื้อนี้มาจมเด้อขอกำลังใจแม่ๆทุกท่านนะคะมีความรู้สึกยังไงกับลูกๆเนาะถึงแม้จะรู้สึกแย่ยังไงเราก็ทิ้งเขาไม่ได้นะคะนั่นคือหัวใจสำคัญอยากให้ลูกๆได้เข้าใจลูกสาวไม่ค่อยมาฟังวิดีโอหรอกพี่น้องค่ะ <laughs> จมไปเถอะ <laughs> นะ ปวินเอาจริงนะเนี่ยไม่ได้เจอนานแล้วเนาะเนี่ยพี่น้องก็ถามหาหลานน้อยนะคะ ก็คุยกับเขาเขาบอกว่าเสาร์นี้ไปรับแต่สุดท้ายเขาบอกว่าเขาจะพาลูกเขาไปเที่ยวแล้วยายจ๋าหยุดวันเสาร์วันเดียวเขาก็มาแค่เสาร์อาทิตย์ชงมาก็แทบจะไม่ได้เห็นกันเลยนะโอเคยาดาเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยไปด้วยเที่ยวด้วยอยู่แล้วนะคะคู่อริคู่ทะเลาะกับนาฝรั่งน้อยเนาะมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งโอเคนะคะคลิปนี้ก็มาบ่นสั้นๆเนาะน้ำตาย้อยแต่เช้านั่งมองนกน้ำตาไหลโอ้ยคิดฮอดหัวอกแม่ขนาดอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลนะคะได้เห็นแต่ยามเขาลำบากเท่านั้นที่เดินเข้าหาเรา แต่ยามเขามีความสุขหรือว่าความสุขของเขาเนี่ยไม่ใช่พ่อกับแม่อันเนี้ยก็แป๊บอยู่ในหัวใจนะแต่ถ้าเขาเข้มแข็งหรือเขายืนหยัดอยู่ได้โดยที่ไม่มีอะไรที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเราก็สบายใจนะคะแต่ว่าในมุมมองที่ยังเห็นมันยังบกพร่องอีกหลายๆอย่างเขายังไม่เข้มแข็งหรือไม่เข้าใจในระบบชีวิตอีกหลายๆอย่างสิ่งที่เขาเป็นด้วยตัวของเขาอันนี้แหละมันทำให้เรารู้สึกว่าเนาะสิ่งที่พยายามดึงให้มันถูกต้องและให้เขาอยู่อย่างปลอดภัยเนี่ยเขาไม่ยอมพยายามเข้าใจอะไรเลยอันนั้นเท่านั้นเองนะคะในความรู้สึกก็หวังว่า ในวันข้างหน้าเขาก็จะดีขึ้นเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขาฝนตกแต่อมมาก ดูสิกำลังตุ๋นก๋วยเตี๋ยวน่องไก่นะเผื่อหลานมาเผื่อลูกมา เนาะก็จะบอกเขาว่าตุ๋นก๋วยเตี๋ยวรออยู่นะเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรเราก็กินไปจ้าไปแล้วสวัสดีค่ะ